นี่คือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำไมน้ำหนักของคุณไม่ยอมลดสักทีครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงสาเหตุหลักๆเลยครับที่ทำไมคุณออกกำลังกายก็หนักแล้วควบคุมอาหารเป็นอย่างดีแล้ว cardio ก็ฉ่ำแล้วแต่น้ำหนักไม่ยอมลงสักทีหนึ่งครับผมต้องบอกงี้ว่าการที่เราจะลดน้ำหนักลงได้ครับมันคือเรื่องของพลังงานครับ Cal in Cal out ครับผมนะครับถ้าคุณออกกำลังกายหนักมากๆใช่ไหมครับแต่ว่าคุมอาหารไม่ดีครับคุณก็ไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันส่วนเกินได้เช่นเดียวกันครับผมถ้าเกิดว่าคุณคุมอาหารอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ออกกำลังกายครับการลดน้ำหนักก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพครับแต่ยังไงก็ตามครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกถึงสาเหตุที่แท้จริงที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ Cal in Cal out ครับว่าอะไรกันแน่เป็นตัวที่ทำให้เราลดน้ำหนักไม่ได้สักทีนะครับจะเป็นอย่างไรไปดูกันดีกว่าไป
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ต้องอธิบายให้ทุกคนทราบก่อนนะครับว่าการที่เราจะลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันส่วนเกินของเราได้ครับผมอย่างแรกที่คุณจะต้องทำครับคือการควบคุมอาหารมันแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราควบคุมสิ่งที่เข้าสู่ร่างกายของเราได้นะครับเราจะสามารถกำหนดสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นของกล้ามเนื้อหรือว่าลดลงของน้ำหนักตัวครับเช่นเดียวกันครับผมนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะลดไขมันส่วนเกินอย่างมีประสิทธิภาพการใส่รูปแบบของการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการฝึก cardio หรือว่าเป็นการฝึกใช้แรงต้านเช่นการฝึก weight training ครับก็จะเป็นตัวช่วยครับที่ทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถที่จะลดน้ำหนักลงได้ครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับผมนะครับในเรื่องของการควบคุมอาหารครับมันจะมีสิ่งที่เราเนี่ยมักจะทำผิดพลาดกันสองอย่างด้วยกันนะครับหนึ่งคือเรื่องของค่า ที ดี อี ครับผม Total Daily Energy Expenditure ครับปัจจุบันนี้ครับผมมันมีสิ่งที่เรียกว่า Calories Calculator คือมีตัวที่ช่วยคำนวณพลังงานให้กับเราว่าเราจะต้องกินพลังงานเท่าไหร่อาจจะอยู่ที่แบบ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะผมซึ่งเราสามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะแทนค่าใส่ในส่วนของอายุน้ำหนักตัว body fat ของเราครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวของ ที ดี อี อี Calculator หรือว่าตัวคำนวณพลังงานที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตนะครับผมมันเป็นตัวที่คำนวณให้เราเนี่ยมีความแม่นยำได้เพียงแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับดังนั้นครับผมครับถ้าเกิดว่าคุณไปพึ่งในส่วนของการคำนวณพลังงานจากอินเทอร์เน็ตมากเกินไปครับบางทีมันไม่แม่นนะครับพอเวลาคุณไปทำจริงปฏิบัติจริงปุ๊บนะครับคุณก็จะเจอว่าเฮ้ยทำไมน้ำหนักมันไม่ยอมลงสักทีหนึ่งหรือในทางตรงข้ามคืออาจจะมีการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวก็ได้ครับนี่คือความเป็นไปได้ข้อที่หนึ่งที่ทำไมน้ำหนักตัวของคุณมันไม่ยอมลงครับผมอย่างที่สองคือแน่นอนครับตัวของแอปพลิเคชัน MyFitnessPal หรือว่าตัวที่ช่วยเกี่ยวเรื่องของการนับแคลอรี่ของอาหารที่อยู่ตรงหน้าเราครับ ถ้าเรานะครับพึ่งตัวของ MyFitnessPal เป็นหลักถามว่าดีไหมดีนะครับมันทำให้คุณมีวินัยแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้ว่ามีอะไรเข้าปากของคุณบ้าง แต่อย่างไรก็ตามครับในส่วนของแอปพลิเคชันครับผมนะครับมันเป็นเพียงแค่ตัว estimate หรือว่าตัวประมาณการเท่านั้นเองว่าอาหารที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยนะครับผมมันมีพลังงานเท่าไหร่นะครับแต่ไอตัวของแอปพลิเคชันนะมันไม่รู้หรอกว่าป้าที่อยู่ร้านอาหารตามสั่งเนี่ยเขาสาดน้ำมันลงไปเท่าไหร่ใส่เครื่องปรุงอะไรไปบ้างใส่น้ำตาลอะไรไปบ้างมีข้าวอยู่ในปริมาณเท่าไหร่มีเนื้อสัตว์อยู่ประมาณเท่าไหร่อันเนี้ยเราไม่มีทางรู้เลยครับดังนั้นตัวของแอปพลิเคชันที่เกี่ยวเรื่องของการนับพลังงานครับผมนะครับที่เป็นตัวดูว่าเอ้ยพลังงานของอาหารแต่ละชนิดเนี่ยนะครับมันเท่าไหร่นะครับผมมันเป็นเพียงแค่ค่าคร่าวๆเท่านั้นสุดท้ายคุณก็ต้องเข้ามาดูใน detail หรือว่ารายละเอียดของอาหารของคุณว่าคุณกินแป้งโปรตีนไขมันและพลังงานภาพรวมเท่าไหร่นั่นเองครับผม แต่อย่างไรก็ตามครับมันก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งครับผมถ้าเกิดว่าคุณน้ำหนักตัวไม่ลงครับแน่นอนว่าคุณจะต้องมีการออกกำลังกายที่เพิ่มมากขึ้นอาจจะมีการเพิ่มจำนวนวันในการฝึก weight training หรือว่าเพิ่มเวลาในการฝึก cardio ครับผมนะครับซึ่งหลายๆคนเจอปัญหาครับคือออกกำลังกายเพิ่มแล้ว cardio เพิ่มแล้วแต่น้ำหนักตัวไม่ลงสักทีครับซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำได้ถูกต้องใช่ไหมครับทุกๆอย่างเนี่ยมันจะลงตามแผนของคุณครับคือคุณก็จะมีน้ำหนักตัวที่ลดลงนะผมตัวเล็กลงมี body fat ที่น้อยลงครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหานี้ครับผมบอกเลยว่าคุณอาจจะเจอสิ่งนี้นะครับผมนั่นคือสิ่งที่ผมจะบอกนะครับนั่นคือสิ่งที่เรียกว่า exercise related energy compensation ครับผมมันคือเป็นกลไกของร่างกายที่มีประสิทธิภาพที่เพิ่มสูงขึ้นพูดง่ายๆภาษาบ้านๆคือร่างกายของคุณมันเปลี่ยนไปเป็น eco car ครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับผมแต่ว่าสิ่งนี้นะผมมักเกิดขึ้นกับคนที่เป็นสายมาราธอนสายปั่นจักรยานไกลๆครับร่างกายของเรามีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นมากจากการที่เราออกกำลังกายครับผ่านทั้งเรื่องของการฝึก weight training แล้วก็การฝึก cardio ครับแต่ปัญหานี้นะผมที่คุณพยายามที่จะออกกำลังกายมากแค่ไหนแต่น้ำหนักไม่ลงครับมักเกิดขึ้นกับคนที่ cardio เยอะมากเป็นพิเศษครับผมเพราะว่าการฝึก cardio ครับผมจะทำให้ร่างกายใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้น มีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นในที่นี้คือใช้พลังงานน้อยแต่คุณว่าคุณไปได้ไกลขึ้นครับผมร่างกายมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นครับดังนั้นคุณจะเจอว่าเวลาที่คุณวิ่งจ็อกกิ้งหรือว่าคุณฝึก cardio ครับในช่วงแรกนะครับคุณจะเจอว่าแบบเฮ้ยโอ้โหมันเหนื่อยมากเลยมัน burn มากเลยมันหนักมากเลยทุกๆอย่างมันแบบมันดีมันโอเคหมดน้ำหนักลงฟึ่ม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 นะครับแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเจอสิ่งนี้ครับคือพอเวลาคุณ cardio ไปสักพักหนึ่งครับผมหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนครับไอ้น้ำหนักที่เคยลงง่ายๆ body fat ที่เคยลงง่ายๆนะครับผมมันไม่ยอมลงจากการที่คุณวิ่งในเวลาเท่าเดิมนะครับผมและคุณก็เจอว่าการวิ่งของคุณมันง่ายขึ้นร่างกายของคุณมีความทนทานเพิ่มมากขึ้นแล้วคุณก็ชิลขึ้นครับผมวิ่งเดิมทีเนี่ยห้าหกกิโลเนี่ยคือเหนื่อยแทบเป็นแทบตายแต่ผ่านไปสามเดือนครับคุณวิ่งหกกิโลนี่คือแบบโอ้ ชิล วิ่งจบแล้วนะผมก็ยังแบบเหมือนสามารถที่จะแบบว่าออกกำลังกายต่อได้นะครับทั้งที่คุณวิ่งมาเยอะมากๆแล้วนั่นเองครับผมนั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าร่างกายของคุณครับผมมีประสิทธิภาพที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่จะเจอสำหรับร่างกายของเราครับผมคือคุณออกกำลังกายหนักแต่ว่าร่างกายใช้พลังงานน้อยนั่นเองเนื่องจากว่าร่างกายของคุณเนี่ยนะครับมันมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดว่าคุณเจอว่าคุณเป็นแบบนี้แล้วคือคุมอาหารดีแล้วเก็บรายละเอียดดีทุกอย่างแล้วครับแล้วคุณออกกำลังกายหนักนะครับแล้วคุณเจอว่าน้ำหนักตัวของคุณไม่ลงหรือ body fat ของคุณไม่ลงครับผมมีวิธีการแก้ สี่ อย่างหลักๆด้วยกันครับหนึ่งเลยคือลดการฝึก cardio ของคุณลงนะครับคุณจำเป็นจะต้องลดการฝึก cardio ของคุณและคุณต้องฝึก weight training ให้เพิ่มมากขึ้นนี่คือเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งครับมาในอย่างที่สองครับนั่นคือการที่คุณจะต้องปรับเวลาในการออกกำลังกายให้มันสั้นและเข้มข้นขึ้นนั่นเองครับผมการที่เรามีภาวะ exercise related energy compensation ครับคือการที่ร่างกายของเรามีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นครับผมนั่นคือการที่คุณออกกำลังกายแบบเนิ่นนานเกินไปครับในที่นี้คือ cardio นานเกิน เก้าสิบ นาทีบางคน cardio สองชั่วโมงสามชั่วโมงครับร่างกายของคุณครับผมครับมีการปรับตัวไปแล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่จะทำให้คุณสามารถกระตุ้นการเผาผลาญให้เพิ่มสูงขึ้นได้นั่นคือการที่คุณลดระยะเวลาในการฝึกลงจากเดิมฝึกสองชั่วโมงสามชั่วโมงใช่ไหมครับให้กดลงมาเหลือแค่ชั่วโมงครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับและให้คุณใส่ intensity หรือว่าความเข้มข้นเข้าไปในช่วงเวลาที่คุณจำกัดเอาไว้ครับผมจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยนะครับสามารถที่จะเผาพลังงานได้ดีขึ้นนะครับและที่สำคัญเลยคือถ้าเกิดว่าคุณประกอบควบรวมเข้ากับการฝึก weight training แล้วครับผมจะเจอว่าร่างกายคุณเนี่ยครับสามารถเผาผลาญได้ดีขึ้นผ่านกระบวนการการเผาผลาญพื้นฐานของคุณนั่นคือค่า บี เอ็ม อาร์ ที่เพิ่มสูงขึ้นจากการที่คุณมีกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณเดิมทีเป็นคนที่ออกกำลังกายนานครับเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงครับให้ลดระยะเวลาในการฝึกของคุณลงและให้ใส่ความเข้มข้นเข้าไปแทนครับก็จะเป็นตัวช่วยได้ครับผมอย่างที่สามนะครับนั่นคือการที่คุณฝึกเหมือนเดิมแหละนะครับเดิมทีคุณเป็นสายมาราธอนหรือว่าปั่นจักรยานเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วคุณต้องการที่จะแบบพัฒนาในเรื่องของการแข่งขันของคุณขึ้นไปครับผมแน่นอนนะครับว่าคุณจำเป็นจะต้องฝึกเท่าเดิมนะครับสองชั่วโมงสามชั่วโมงเหมือนเดิมครับแต่ให้คุณทานพลังงานน้อยลงแต่การทานพลังงานน้อยลงในที่นี้คือให้ทานน้อยลงเพียงแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนิดเดียวเท่านั้นครับผมแล้วก็ให้คุณค่อยๆสังเกตร่างกายว่ามีการตอบสนองอย่างไรถ้าร่างกายของคุณนะครับผมมันไม่มีการตอบสนองนะครับให้คุณลดพลังงานลงอีกเล็กน้อยนะผมทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วคุณจะเจอว่าร่างกายจะมีการยอมลดลงในส่วนของ body fat แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักตัวของคุณครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าวิธีการนี้อาจจะลำบากหน่อยสำหรับคนที่ต้องการที่จะแข่งขันครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเวลาที่เราแข่งขันครับเราต้องการพลังงานนะครับในการฝึกของเราโดยเฉพาะยิ่งตัวของไกลโคเจนก็คือตัวของแป้งที่เรากินเข้าไปนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับผมถ้าเกิดว่าคุณมีเป้าหมายในเรื่องของการแข่งขันนะครับเรื่องของ body fat นะครับก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยอาจจะต้องโฟกัสแล้วนะครับคุณอาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องของ performance แทนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณนะผมกำลังเดินเส้นทางผิดคือคุณ cardio นานๆทีละ สองถึงสาม ชั่วโมงเพื่อลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันส่วนเกินครับผมบอกงี้ว่า คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบของการออกกำลังกายของคุณให้มันมีความกระชับ แล้วก็มีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้น ควบคู่ไปกับการทานพลังงานที่น้อยลงนั่นเองครับผม และอย่างที่สี่ครับ อันนี้คือเดือดที่สุดนะครับ นั่นคือออกกำลังกายให้นานขึ้นนะครับ เดิมที สาม ชั่วโมง ขยับไปเลยครับ สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงครับ และกินให้น้อยลงครับ แต่นี่คือวิธีการที่ผมไม่แนะนำเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วครับผมคือมันไม่สามารถที่จะ maintain ได้นะครับ แน่นอนว่าคุณมีน้ำหนักตัวที่ลดลงครับผม แน่นอนว่าคุณมี body fat ที่ลดลงครับ แน่นอนว่าคุณจะแห้งแกรกเลยทีเดียวครับ แต่ว่าโอกาสที่คุณจะสูญเสียกล้ามเนื้อ โอกาสที่คุณจะมีภาวะ yoyo effect หลังจากที่คุณเลิกออกกำลังกายในรูปแบบนี้ไปแล้วนะครับผม หรือว่าหลังจากที่คุณอ่ะนะครับไม่ได้คุมอาหารแล้วนะครับผมมีสูงมากๆครับ ดังนั้นครับผมวิธีการที่สี่เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น option ที่เอามาบอกกันแบบตรงๆครับ แต่ว่ายังไงก็ตามไม่ได้แนะนำนะครับผมแค่บอกว่ามันสามารถทำได้ แต่ว่าไม่แนะนำเลยนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับนี่คือเป็นสาเหตุหลักๆครับที่ทำไมเวลาที่เราออกกำลังกายหนักคุมอาหารดีแล้ว แต่ร่างกายมันดื้อไม่ยอมมีน้ำหนักตัวหรือว่าไขมันส่วนเกินลดลงสักทีครับเพราะว่าร่างกายคุณเนี่ยนะครับมันเริ่มที่จะเข้าสู่สภาวะที่มีประสิทธิภาพสูงแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าแย่หน่อยนะผมถ้าเกิดว่าคุณกินพลังงานน้อยมากจนเกินไป และออกกำลังกายสูงมากหรือหนักมากแล้วนานมากจนเกินไปครับร่างกายของคุณจะเข้าสู่สภาวะจำศีลหรือว่า survival mode นั่นเองครับผมนั่นก็คือเป็นสภาวะที่คุณเนี่ยนะครับมีการสูญเสียกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ร่างกายมีการเผาผลาญช้าลงนะครับและสุดท้ายคือคุณจะเจอว่าน้ำหนักตัวของคุณไม่ลดลงเลยนะครับและที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือจะเจอภาวะ yoyo effect ในอนาคตอันใกล้แน่นอนครับน้ำหนักตัวจะดีดกลับขึ้นไปสูงมากสูงกว่าตอนที่คุณเริ่มต้นเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักของคุณสิครับผมดังนั้นนะครับฝากไว้เลยครับผมสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนานๆในรูปแบบของ cardio ครับผมอย่านานแล้วก็อย่าลากมันมากจนเกินไปแล้วก็อย่ากินน้อยจนเกินไปครับผมนะครับกินให้พอดีนะครับผมสารอาหารครบแป้งโปรตีนไขมันนะครับฝึก weight training เป็นหลักนะครับแล้วก็ใช้การฝึก cardio เป็นตัวเสริมก็เพียงพอแล้วนั่นเองครับผมเพราะงั้นนะครับก็ลองไปทำดูครับผมได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยกันนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะมาเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ